คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ห้องข่าว 7 สีนะคะก็ได้นำเสนอความคืบหน้าค่ะในการเตรียมที่จะรื้อรีสอร์ทที่ไปสร้างบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะปัญหาก็อยู่ที่ว่าป้ายประกาศของทางอุทยานไม่รู้มีใครค่ะคุณผู้ชมไปรื้อออกไปนะคะ
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะนายนวัฒน์ลีลาพตะผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานและเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ที่ถูกบุกรุกแล้วก็มีการปิดป้ายประกาศตามมาตรา ยี่สิบสอง ไปแล้วกว่า หกสิบ แห่งก็ปรากฏว่าป้ายที่ปิดประกาศไว้ในพื้นที่รีสอร์ทแล้วก็บ้านพักตากอากาศทั้งสองจังหวัดถูกรื้อทำลายหายไปเกือบหมดเลยค่ะขณะนี้ก็ยังไม่ทราบจำนวนป้ายที่สูญหายไปอย่างแน่ชัดนะคะแต่ว่าจากการออกตรวจสอบแล้วก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนที่จะหาแนวทางในการที่จะดูแลเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
อืม
เอามีผู้หวังดีนะคุณเหมือนฝันเขาโทรศัพท์มาเลยพี่เจอป้ายแล้ว
ค่ะ
ครับ
เหรอคะ
ดูไงรู้ไหม
อยู่ไหนครับ
อยู่ไหนคะ
มันอยู่ที่หลังสภ.วังน้ำเขียวนครราชสีมา
อ้าว
เนี่ยไปกองอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็เลยไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นป้ายประกาศของอุทยานแห่งชาติทับลานที่หายไปจริง
อยู่ ครับ
อ้าว
ๆเขาบอกหายไปได้ยังไงล่ะ
ไปไกลมาก
ไปไกลมากเลยนะครับและจากการตรวจนับพบป้ายที่ถูกนำมาซุกซ่อนไว้ยี่สิบเจ็ดป้ายด้วยกันก็ไม่ทราบว่าป้ายดังกล่าวเนี่ยมากองอยู่หลังสภ.วังน้ำเขียวได้ยังไงยังไงคุณตำรวจ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะอยู่ด้านหน้าก็ชี้แจงหน่อย
ติดตามหน่อย
อืม นั่นสิอืม
ใช่ครับ